สวัสดีจ้าพี่น้อง ชายแดน จะเฮ็ดเมนูเห็ดจ้ามื้อนี้ เห็ดแชมปิญองขาวนะคะ นี่กับหมูจ้า
Comment?
ครีมเปรี้ยว เนย เพิ่นกำลังสิปอกออกอยู่นะ อย่าเอาออกหลายเลย darling
Ah,
เสียดาย Don't take beaucoup, darling.
Ah non, ça c'est pour manger, hein, finish. Il n'y a plus. Voilà.
ใส่หมูลงไปแล้วพี่น้อง
Les champignons de Paris avec, comment dirais-je, la crème fraîche. Et après, voilà, donc le plat sera prêt. Il faut attendre un petit peu, encore 10 minutes. Et ça sera.
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่แนวกิน ฝีมือคุณชายแดนจ้า กินกับข้าวสวย แซ่บบ่ โอเคจ้าฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกด sub มาคุณชายแดนหน่อยเด้อพี่น้อง